พี่น้อง มื้อนี้ก็สิ เมนูนี่ครับ ตำแตงครับนี่ตำเครื่องครับผม ตำเครื่องก่อน เครื่อง ยั่วยั่วให้เข้ากันนะพี่น้อง หอมเลยหอมปลาแดก ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องใส่ผงนัวลงไป หนึ่งช้อนพอดี ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้อง ก็ ปลาร้าอีกเล็กน้อย จืบ ใส่แตงลงไปเลยพี่น้อง ใส่แตงลงไปเลยครับ ยั่วให้เข้ากันเลยครับ หน้าตาน่ารับประทานเลย เสร็จแล้วครับ มา ตักใส่จานเลย สีสัน น่ากินบ่พี่น้อง จะกินบ่พี่น้องเลย เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม กินกับผักที่เราเก็บไปเก็บมานะครับนี่ครับผักกระถินสดๆ ชิมเหมือนกันพี่น้อง จักแสบบ่แสบ มันสีสันล่ะ ก็จะแสบอยู่ สวัสดีพี่น้องปองปายมาเด้อกิน ตำแตงนำกันครับพี่น้อง ก่อนกินก็แก่ข้าวก่อนพี่น้องแก่ข้าวจักหน่อยก่อน แก่ข้าว มาพี่น้องวันนี้ คำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องเล่น อืม ของทาครับ กินปลากระถินไปเก็บมาห่างครับ อืม อืม แก่ข้าวอีกจังไรผมพี่น้องงั้นข้าวอยู่ ข้าวเดียวเบิด เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม เขาท่า เขาท่าปั้นเรือพี่น้อง นี่ครับ ใส่ผักห่อเลย ห่อเลย ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง อืม สดเอาเลยแบบบาวเทาเลย อืม ปลาแดกแสบครับ นัว ใครอยู่แก่ข้าวข้าวเดียว ข้าวเดียวเบิด เดี๋ยวแก่ข้าวเดี๋ยวพี่น้อง อืม เขากันครับก็ปลากระถิน ไปพี่น้องไป อืม เด้อผู้ใดเพิ่งกินข้าวแรง อืม อืม เขาท่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วคลิปหน้าสวัสดีครับ โอเคเด้อ